สวัสดีค่ะ จากเพจ dolls289 นะคะ น้องเป็น kit แท้นะคะ มีใบ cer ด้วย ใบ cer ของแท้นะคะ มีปั๊มตรงคอด้วย น้องเป็น kit แท้เกรดพรีเมียมเลยนะคะ เทียบเท่าเกรดพรีเมียมของยุโรปตัว 4-5 หมื่นขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าน้องอ่ะ เป็นสี Reborn แท้ชนิด ติดทนด้วยนะคะ กันแสง UV กันซีดด้วยนะคะ เนื้อจะแบบว่าเป็น3มิตินูนๆ 3D นะคะ สีคมชัด สีคมชัดของจริงสีคมชัดสวยมากเลยนะคะ ทุกคน น้องตัวจริงน่ารักมาก ตาเป็นตาแก้วด้วยนะคะ สีผมแบบ เด็กฝรั่งเลยนะคะ น้องน่ารักมาก สีคมชัดรายละเอียดชัดเจนมากนะคะ น้อง ชื่อน้องแซนดี้นะคะ น้องแซนดี้เนื้อเป็นซิลิโคนนะคะ ไม่ได้ผสมยาง ไม่ได้ผสมไวนิล คนนี้จะเนื้อนิ่มมากๆเลยนะคะ คือกอด คือแบบจับเผลออย่าเผลอไปขยำขาน้องเชียวนะคะ เพราะว่านิ่มน่ากอดน่าฟัดมากๆเลยนะคะ น้องไซส์ 25 นิ้วนะคะ เท่าๆกับเด็กประมาณ 1 ขวบนะคะกำลังน่ารักเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่ชอบสีผมนี้นะคะ ก็สามารถสั่งทำตามที่ชอบได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องคนนี้หรือน้องคนอื่น ก็มีคิดให้เลือกมากมายนะคะ สั่งทำได้ตามชอบเลยนะคะ บ๊ายบาย